อยากให้บ้านเกิดสิริมงคล โชคลาภเงินทอง ขับไล่เสนียดจันไร คุณไสยมนต์ดำ ได้น้ำมนต์มาจากวัด ต้องทำอย่างไร วางตรงไหน อาบอย่างไร ถึงจะถูกต้อง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวธรรมะคำสอนดีๆ จากครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กว่าน้ำธรรมดาอย่างไร ได้มีการทดลองในญี่ปุ่นเกี่ยวกับน้ำที่ได้รับพลังจิตทั้งทางดีและทางร้าย ซึ่งมีผลทำให้รูปของผลึกน้ำเปลี่ยนแปลงไปในทางสวยงามหรือน่าเกลียด น้ำที่ได้รับพลังจิตในทางดี รูปผลึกของน้ำเปลี่ยนแปลงไปในทางสวยงาม น้ำที่ได้รับพลังจิตในทางไม่ดี รูปผลึกของน้ำเปลี่ยนแปลงไปในทางน่าเกลียด โดยสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญได้ทดลองนี้ไม่ใช่บังเอิญ เพราะเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ตัวอย่างนับร้อยๆ และทำซ้ำๆกัน ที่สำคัญคือผลงานนี้จะได้เผยแพร่ให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้รับรู้ด้วย จึงมีคำถามตามมาว่าทำไมจึงรับพลังจิตได้หลากหลาย จนกลายเป็นน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีกันทั่วโลกหลายพันปีแล้ว และกลายมาเป็นน้ำรักษาโรคได้ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อท่านผู้ฟังได้รับน้ำมนต์จากแหล่งที่ได้ทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ เช่น วัดหรือศาลเจ้า เมื่อนำมาแล้วควรตั้งหน้าหิ้งพระและสวดมนต์เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านได้อธิษฐานจิตไว้ เพราะน้ำเป็นธาตุหนึ่งในสี่ธาตุของโลก ย่อมเสื่อมสภาพเป็นน้ำธรรมดาดังเดิม หากไม่สวดมนต์รักษาความศักดิ์สิทธิ์ สำหรับขั้นตอนการเตรียมน้ำมนต์สำหรับอาบ เมื่อต้องการจะนำมาอาบด้วยตนเอง ให้เอาน้ำมนต์ใส่ลงในน้ำ แต่อย่าเอาน้ำธรรมดาเติมลงในน้ำมนต์ การอาบน้ำมนต์ด้วยตนเองได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่อิน อินทโชโต วัดเกาะแก้ว นครสวรรค์ มีดังนี้ โดยการอาบน้ำมนต์ให้ทำติดต่อกัน2วัน การอาบน้ำมนต์วันที่1 วันแรกให้อาบตอนที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตก ยกถังน้ำที่เติมน้ำมนต์ลงไป แล้วออกมาวางไว้ในที่โล่งแจ้ง เห็นแสงตะวัน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย บิดามารดา ครูบาอาจารย์ดังนี้ ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมี คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ ขอให้ประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะอาบน้ำมนต์ในวันเวลาวันนี้ ขอให้ทุกโศก โรคภัย เคราะห์ อุบาท เสนียดจันไรทั้งหลายของข้าพเจ้า จงตกไปพร้อมกับตะวัน ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าจงสำเร็จด้วยเทอญ เวลาอาบน้ำมนต์ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วอาบให้หมดถัง การอาบน้ำมนต์วันที่สอง ในวันรุ่งขึ้นก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น ยกถังน้ำที่เติมน้ำมนต์ลงไป แล้วเอาออกมาวางในที่โล่งแจ้ง เห็นแสงตะวันที่กำลังจะขึ้น จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ดังนี้ ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมี คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ ขอให้ชะตาชีวิตของข้าพเจ้า จงรุ่งเรืองสดใส ดังตะวันที่ขึ้นมาวันนี้ด้วยเถิด ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า จงสำเร็จด้วยเถิด เวลาอาบน้ำมนต์ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ให้ดูวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ปราศจากเมฆหมอกบดบังดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นมา แล้วอาบน้ำมนต์ให้หมดถัง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจมั่นของแต่ละท่าน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและขจัดปัดเป่าอุปสรรคให้บรรเทาเบาบางลงไป เราทั้งหลายยังเป็นโลกิยบุคคลอยู่ สิ่งนี้เป็นโลกิยวิสัย จะยังผลสำเร็จแก่เราได้ในระดับหนึ่ง หรือแม้เคหสถานบ้านเรือนที่เราอาศัยอยู่ จะอยู่นานแล้วหรือเพิ่งจะอาศัยอยู่ เอาน้ำมนต์ใส่ขัน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ เจ้าที่ที่ข้าพเจ้าพักอาศัย ขอให้มาประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าจะพรมน้ำมนต์เคหสถานบ้านเรือนแห่งนี้ ขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ออกไปจากบ้านของข้าพเจ้า ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าจงสำเร็จ จากนั้นพรมน้ำมนต์จากหลังบ้านออกไปหน้าบ้าน และพรมจากหน้าบ้านเข้ามาในบ้าน อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ ขอให้มาประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าจะประพรมน้ำมนต์เคหสถานบ้านเรือนแห่งนี้ ขอให้ข้าวของเงินทอง โชคลาภ ความสุขความเจริญ จงเข้ามาสู่บ้านที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ด้วยเทอญ ให้ทำได้ดังนี้ก็จะบังเกิดเป็นสิริมงคลแก่บ้านที่เราอยู่อาศัยดีนักแล ในเมืองไทยของเราพระภิกษุผู้ปฏิบัติกรรมฐานได้ฌานระดับต่างๆก็ย่อมมีพลังจิตสูงแน่วแน่กว่าบุคคลธรรมดามากสามารถส่งพลังจิตในทางที่ต้องการเพื่อบรรจุไว้ในน้ำหรือวัตถุมงคลอื่นๆในการสวดมนต์บทต่างๆในพิธีกรรมนั้นเมื่อแปลดูก็จะเห็นได้ว่าบทสวดมนต์แต่ละบทมีจุดมุ่งหมายต่างๆกันไป เช่นบทสวดชินบัญชรก็เป็นการอาราธนาพระพุทธเจ้าและสาวกให้มาคุ้มครองให้มีความสวัสดีเหมือนมีเกราะแก้วป้องกันภัยในขณะที่บทสวดโพชฌงคปริตรก็น้อมเอาองค์แห่งการรู้แจ้ง7ประการมาช่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บส่วนบทสวดมงคลปริตรก็เป็นการน้อมนำเอามงคลทั้ง38ประการจิตที่มีความเมตตากรุณาจิตที่อยากให้ผู้รับปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงจิตที่อยากให้ผู้รับพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บหรืออยากให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงมาก่อให้เกิดความเจริญความสวัสดีแก่ตนเองเป็นต้นเมื่อพระภิกษุหรือใครก็ตามที่มีพลังจิตสูงส่งพลังจิตอย่างใดอย่างหนึ่งโดยผ่านการสวดมนต์พลังจิตนั้นๆก็จะไปบันทึกไว้ในน้ำหรือวัตถุมงคลอื่นๆและสามารถถ่ายทอดออกมานำไปใช้ในโอกาสที่ต้องการคือผู้ใช้ต้องตั้งจิตแน่วแน่ขอรับเอาพลังในสิ่งนั้นๆมาใช้ให้เกิดผลดีกับตนก็คงเป็นคำอธิบายโดยสั้นที่สุดที่จะเป็นไปได้ว่าทำไมน้ำมนต์และวัตถุมงคลอื่นๆจึงศักดิ์สิทธิ์โดยใช้หลักการทั้งจากพุทธศาสนาและวิทยาศาสตร์มาผสมกัน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ